สวัสดีครับโตคิวแสนดีครับ ยี่เสียงเราเกินไปหรือเปล่า เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับโตคิวแสนดีครับ สวัสดีครับชาวรถเกี่ยวทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้เรามาดูศักดิ์พัฒนาครับ รถเกี่ยวก็มีสองคันนะรถเกี่ยว รถเกี่ยวมีสองคัน คันนี้ก็ตามเตะแล้วครับคันนี้ตามเตะแล้ว จอดไว้แล้วไว้เกี่ยวนาปีครับไว้เกี่ยวนาปี เดี๋ยวปามาดูศักดิ์พัฒนาครับ2028ครับศักดิ์พัฒนา ไตโต้ติดเรียบร้อยครับ ได้ข้างหนึ่งนะครับไตโต้ได้ข้างหนึ่งนะ ใบแตกก็ไตที่หลังครับนี่ใบแตก ใบแตกใหม่ นี่ใบแตกใหม่เอี่ยมนะครับ นี่ข้างหนึ่งยังไม่ไต่ครับข้างนี้ยังไม่ไต่ ให้ไต่โต้ให้เสร็จก่อนครับค่อยไต่ใบแตกที่หลังครับ โต้เอาขึ้นตอนมืดครับไต่ตอนมืด ไต่ยากเหมือนกันครับโต้ครับ มันติดบังโคลนครับ งั้นพ่อไต่คนเดียวไม่ได้ครับต้องช่วยครับต้องช่วยพ่อไต่ งัดโต้ขึ้นมาตรงนี้ไต่ได้เลยครับ อันนี้ไต่ได้ข้างหนึ่งแล้วครับโต้ ครับ เหล็กก็ตำใหม่ครับเหล็กที่ไต่ลูกเลิกก็ตำใหม่ ตำใหม่ทั้งคันครับ ต้องล่างตำใหม่ครับ อันนี้ปั๊มตอดออกแล้วครับ ปั๊มตอดออกแล้ว หมุนโต้ไต่ไม่ได้ครับอันนี้ต้อง ไต่เหล็กงัดขึ้นดันขึ้นครับ มีปั๊มมีไอ้มอเตอร์ก็ กระตาร์ทหมุนได้เลยครับหมุนโต้ไต่ได้เลย นี่ตอดปั๊ม ตอดอะไรออกแล้ว มอเตอร์ก็ตอดออกแล้ว หมุนไม่ได้ครับ ต้องไต่แรงอย่างเดียวครับไปไต่ได้โต้ ครับ โต้มาถึงนี่แล้วครับ ถึงล้อนำแล้ว อีกข้างหนึ่งก็ยังไม่ไต่ครับ ไต่ข้างนี้ก่อนครับ เอาโต้มาถึงนี่แต่ก็ไต่ยาหลักเสร็จก็ เสร็จเรียบร้อยเลยครับ เนี่ยมอเตอร์ครับอยู่นี่ครับมอเตอร์ เจ้าเลยครับ มอเตอร์ก็ยังไม่ไต่ครับมอเตอร์ ไต่ครับ ก็เลยก็ไต่ ตีอันนะครับมอเตอร์ไต่ตีอันนะ ยังไม่เอาขึ้นครับ รัดน็อตเรียบร้อยครับไต่น็อตเรียบร้อย เจ๋วเลยครับ การยังใหม่อยู่ครับการยังใหม่อยู่ เหล็กที่ไต่โรลเลอร์ตำใหม่ครับ นี่ตำใหม่ตาตีใหม่ใหม่เอี่ยมนะครับ คอยดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคิวแสนดีนะครับ มีคลิปอะไรผมก็ลงให้ดูครับ อุ้มหน้ากระตองตันอุ้ม